ครับสวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครก เป็นรุ่นสแตนเลสสามหัวเตานะครับสามหัวเตานะครับเป็นงานคงทนสวยงามเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับหัวปรับนะฮะหัวปรับ หัวปรับแรงดันต่ำพร้อมสายสองเมตรนะครับแล้วก็ เดินสายพ่วงกันสามหัวเตาด้วยสายยาง สายยางแก๊สอย่างดีนะครับข้างในทนแก๊สข้างนอกทนน้ำมันนะครับ ทนน้ำมันถึงไอ้ทนความดันถึงสองร้อยห้าสิบปอนด์นะครับอันนี้เป็นของไฮแก๊สนะครับ เป็นสายยางนะครับสายยางคุณสมบัติตัวนี้นะครับคือถ้าเกิดติดไฟแล้วจะไม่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 ลุกเป็นเปลวไฟแค่ลามนะครับแต่ถ้าเกิดสายสายทั่วๆไปเนี่ยครับก็เป็นเป็น พี วี ซี ไอ้เป็นเป็น พี วี ซี เนี่ยเวลาลุกก็เหมือนพลาสติกนะครับจะเป็นเปลวขึ้นนะครับเราก็เลยเดินด้านหน้าเนี่ยครับเพื่อจะให้คงทนถาวรนะครับเวลาใช้นะครับเราก็เลยเอาสายเกรด เอ ให้คุณลูกค้าเลยนะครับแล้วเราก็ ต่ออย่างดีเลยนะครับตรงนี้ไฟไม่รั่วแน่นอนแก๊สไม่รั่วแน่นอนนะครับเตาตัวนี้เป็นเตาวาล์วโยกนะครับคุณลูกค้านะฮะเป็นวาล์วโยกนะ เราก็เวลาเราจะได้รู้เวลาปิดก็คือแบบนี้เวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับเราจะได้ไม่สับสนเวลาที่เรา ใช้ถ้าเกิดเป็นแบบอื่นเนี่ยบางทีเราก็เอ๊ะมันเปิดหรือปิดนะเราไม่แน่ใจนะครับก็เราใช้แบบนี้เพื่อจะได้ปลอดภัยกับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ประกอบด้วยฝาปิดอลูมิเนียมนะครับ ฝาปิดอลูมิเนียม แล้วก็เบ้า เบ้าขนมครกนะครับ มาตรฐานยี่สิบแปดหลุมนะครับอันนี้เรา มาตรฐานยี่สิบแปดหลุมนะหลุมหลุมกว้างดีนะครับตัวนี้หลุมกว้างด้วยนะหลุมกว้างด้วยก็กินแป้งน้อยนะครับก็ให้ความร้อนได้ไวแล้วก็อมความร้อนได้ดีนะครับเบ้าขนมครกต้องอมความร้อนได้ดีแล้วหนาด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็แผ่นกระจายความร้อนนะครับคุณลูกค้าแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราทำจากเหล็กแผ่นนะครับ ไม่ใช่สังกะสีเป็นเหล็กแผ่นนะครับเพราะฉะนั้นจะอมความร้อนได้ดีเหมือนกันนะครับนะครับแผ่นกระจายความร้อนมีประโยชน์คือว่าสามารถ ทำให้แก๊สเนี่ยกระจายความร้อนกระจายได้ทั่วถึงนะครับทำให้ขนมครกทำออกมาเนี่ยสุกพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เป็นเตา ซี สามสิบ นะฮะยี่ห้อดังเลยนะครับตัวนี้ ซี สามสิบ เกรด เอ เลยนะครับเกรด เอ สำหรับร้านค้าเลยนะครับร้านเราเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองไฟให้คุณลูกค้าได้ดูนะฮะได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาออกก่อนนะครับเดี๋ยวลองลองดูไฟกันนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันแล้วก็สั่งซื้อได้เรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลย นะครับ ก็โทรสั่งได้เลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับมีปัญหาหลังการขายนะครับซื้อจากร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเวลาโทรมาครับผมเป็นคนรับเองนะครับเจ้าของร้านเลยครับคุยกันเจ้าของร้านเลยมีปัญหาอะไร ได้สอบถามกันได้เลยหลังการขายนะครับว่าเออซื้อเตาไปแล้วแบบนี้ทำไมใช้เป็นยังไงใช้ยังไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็คุยกันได้หรือใช้แล้วทำไมแก๊สมันไม่แรงอะไรนั่นนี้ครับวิธีการปรับอะไรเนี่ยคุยกันได้นะครับ เพราะว่าช่องทางของผมเนี่ยน่าจะสนิทกับลูกค้าได้เยอะกว่านะครับเพราะเราขายเองคุยเองนะครับก็เนี่ยเสียงเดียวกันเลยนะครับเสียงเดียวกันเลยที่คุยกันนี่แหละครับ นะ เสียงเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับไฟจะสวยอย่างนี้นะครับ พอจุดแล้วไฟก็จะสวยอย่างนี้นะไฟจะออกมาเท่าเสมอกัน นะฮะนี่ครับ ไฟจะออกเสมอกัน นี่ครับพอเกิดเปลวแดงๆอย่างนี้เราปรับตรงนี้ได้นะครับคายออกมานิดนึงให้อากาศเข้าไฟก็ออกสีเขียวๆอย่างนี้นะครับไฟต้องเขียวๆอย่างนี้นะครับเขียวๆอย่างนี้นะครับให้ความร้อนสูงแล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับคุณลูกค้าถ้าไฟแบบนี้ ครับไฟเขียวๆประหยัดแก๊สนะ นี่ครับไฟจะสวยนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งถึงหาขากันอยู่ดีนะครับวิ่งหากันนะครับ นะครับ นี่ครับไฟสวยๆนะครับ ลองไฟสวยๆอย่างนี้ให้ความร้อนสูงนะครับเพราะการเตาขนมครกเนี่ยไก่ขนมครกเนี่ยใช้ไฟไม่ไม่แรงนะครับไม่แรงนะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับนี่ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เราแนะนำเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยให้ จุดตรงกลางก่อนแล้วก็วางอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยมาปรับไฟตรงนี้นะครับว่าจะเอาแรงเอาค่อยยังไงมาปรับอย่างนี้เราจะไม่ตกใจนะครับไม่งั้นวางไปหมดหมดแล้ววางไปแล้วเรามาจุดกันบางทีเนี่ยไอ้ปืนเนี่ยยิงครั้งเดียวไม่ติดสองครั้งไม่ติดพอครั้งที่สามติดปุ๊บเนี่ยแก๊สมันรั่วไหลตรงนี้เยอะแล้วนะครับมันก็จะทำให้เราตกใจมันจะพลึบพลับขึ้นมาเราก็ตกใจกันนะครับก็ทำแบบนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับเตาขนมครกอันนี้นะครับแค่เปลี่ยนเบ้าก็กลายเป็นเตาขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์เนี่ยได้หมดเลยนะครับเพียงแค่เราซื้อเบ้าเปลี่ยนนะครับเราก็หลากหลาย ทำขนมไข่ทำขนมครกได้หมดเลยนะครับก็ เดี๋ยวนี้นะครับ การขายขนมครกเนี่ย ขาย นิยมขายกันเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเข้าหนาวอีกแล้วนะครับ อากาศหนาว ก็จะขายพวกของร้อนๆดีแล้วช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ของร้อนๆก็ขายได้ดีนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับหวังว่าทางร้านคงได้บริการลูกค้านะครับสวัสดีครับ